สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูสวนทุเรียนที่สังคมกันนะครับ อ่า อยู่ที่บ้านตาดเสริม
ปูอย่าถ่ายหน้าตัวเอง
ดูดารานะครับ คนที่อยากมา โอ้ มาดูสองลูก โอ้ ต้น เจ้าของสวนยังไม่มาครับ นี่ คนที่พามา <laughs> กำลังถ่าย
ได้ไหม
ลูกทุเรียนกับตัวคนถ่ายเท่ากันเลยครับ
ไหน
<laughs> อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งโอ้หลายต้นครับ นี่ต้นใหญ่หนึ่งต้นเนาะอืมอืมโอ้มาเบิ่งครับ โอ้นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้อง โอ้เดี๋ยวครับครับไปเบิ่งต้นใหญ่ครับต้นนี้ก็เต็มเจ้าของเพิ่นยังบ่มาครับนัดไว้เพิ่นอยู่ในบ้านว่าซั่นอืมเอาเบิ่งพี่น้อง อยู่สังคมโอ้ตรงข้ามกับประเทศลาวนะครับ โอ้ผลต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันเดี๋ยวเจ้าของสวนเพิ่นยังบ่มา เดี๋ยวจะได้สอบถามทุเรียนสังคมนะครับ โอ้ ตัวนี้จักหน่วยละครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบประมาณสามสิบต้นสามสิบหน่วยครับ
ได้
รูปนะครับ ต้นใหญ่
อะไร
นี่ทุเรียนพี่น้องพี่น้องทุเรียน วันนี้เรามาจะมาตัดทุเรียนนะครับ สั่งจองไว้เบิ่งนะครับ ทุเรียนสังคมตัวนี้ก็ประมาณเกือบโลนะครับโอ้ประมาณเกือบโลตัวเพิ่นจะได้นะครับ อืมนี่เจ้าของสวน
ไปโอ้
อืมไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนะครับ เป็นหมาที่เป็นเจ้าของสวน
ว้ยไม่ใช่
เออนี่
มาแล้วนี่ไงแบบนี้
ไหนแม่ส้มมาแล้วเหรอ
โอ้ยแม่ไปเตะหมาเขาทำไม
ไม่เห็น
แม่ไปเตะหมาเขาทำไม
กระโปงกล้วยตัวนี้ก็มีน่าจะตัดไปบางส่วนแล้วครับ พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียน มันใกล้จะเบิดแล้วโอ้เพิ่นเลี้ยงแตกดีครับ มีต่อสปริงเกอร์ไว้นะอืม เดี๋ยวเดินไปดู หลายต้นนะครับต้นนี้ก็เป็นแถว เป็นแนว เดี๋ยวจะทางไปเบิ่งริมโขงนะครับเราจะทำไปเบิ่งการตัด นำ เดี๋ยวผมจะทำไปตัด เอาไปเบิ่งกัน ตัวนี้ ตัดไปเบิดแล้วครับ บ่มีเลยตัวนี้ <laughs> อ่าบ่ทันเพิ่นว่าตัดจะตัดรุ่นสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ก็บ่มี ตัวนี้ก็ไม่มี ตัดไปแล้ว ครับตัดไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็ไม่มี ปูนครับ เป็น โอ้ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ น่าจะเหลืออยู่สองสามต้น โอ้มาเบิ่งต้นข้างลุม ต้นนี้เหลือพี่น้อง โอ้บรรยากาศริมโขง ได้ยินเสียงตัดหญ้าเมื่อกี้นี่ บรรยากาศริมโขงครับ อำเภอ อาจจะเป็นเมืองสังทอง ตรงข้าม นี่ครับเพิ่งเพิ่ง พี่น้อง ตอนนี้ก็ ยังไม่ตัด <laughs> ตัดหญ้าครับเจ้าของสวน นี่หลายครับพี่น้อง นี่ต้นทุเรียน โอ้เต็มเลยครับ จะปีครับต้นอยู่ข้างล่างนี่
นี่บ่ครับ
ครับ
ประมาณหกปีครับ
หกปี อันตัดจักปีละครับจักรุ่นละ
เพิ่งจะรุ่น ถ้าเอาก็เอารุ่นแรกนี่แหละครับ
โอ้เอารุ่นแรก หกปีพี่น้อง เอารุ่นแรก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เจ้าของสวนครับมาแล้ว เป็นยัน เป็นเจ้าของสวนบนนี้ความหนาบางอย่างดีอย่ามาตัว
ก็ไม่ความยังเนี่ยฝ่าขึ้นบักหลายเลย
<laughs>
สู่แต่แดดเลย
เป็นจะทำมาตัดตัดต้นใด
แล้วแต่ทางนู้นที่ยิ่งลูกโตถ้าเราอยากได้ลูกโต หรืออยากได้ขนาดนี้ก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อตัวนี้ตัดได้พร้อมตัดได้เบิดแล้วแม่นบ่ครับนี่
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
โอ้ ขายอยู่หน้าสวนโลเท่าใด
ร้อยสี่หมดเลย
ร้อยสี่หมดร้อยสี่หมดครับมีแต่ร้อยห้าร้อยหกนะครับพี่น้อง <laughs>
ร้อยสี่หมดทุกลูก
ตอนนี้จองเต็มแล้วบ่ครับ
จองเต็มค่ะ
จองเต็มหมดแล้วเฮ้อปีหน้าจองใหม่เนาะ <laughs> จองเต็มหมดแล้ว
ไปให้แม่ส้มเลือกให้ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ๆโตๆก็มี
ลูกใหญ่
ฝั่งนู้นก็มีลูกโตๆแต่ว่ามันตัดมันเหลือแต่ลูกโตๆไว้อะเผื่ออยากได้ลูกโตก็ไปดูก็ได้
ๆแม่
ไปไปดูไปดูไปดูไป
เก้าจุดสามไร่เลยนะเนี่ย
โอ้ ปลูกหกปี ให้ธรรมชาติเลี้ยงไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อุ้ยก็ใส่บ้างอยู่
<laughs>
เออตอนที่เขาจะไอ้นี่เริ่มจะออกดอกแล้วก็ พ่นปุ๋ยทาใบก็อ๋อ ตัดไปแล้วลูกต้นนี้ดกมากเลยนะดูตะลึงนี่ลูกโตๆอีกนะข้างมัน
อืม
อู้ นี่ก็เหลือไว้เผื่อเผื่อให้ตัดสินใจ
นี่
ไหน
ตอนแรกว่าจะตัดส่งลูกค้าของ วันนี้แหละแต่ว่าก็เหลือไว้เผื่อตัดสินใจว่าจะเอาลูกไหน
อ๋อโอ้ลูกใหญ่มาก
อ๋อ
อันนี้เหมือนกันฝั่งนี้
อืม
มาดู
ใหญ่
ลองมาดู
มาตัดเองครับโลละร้อยสิบ แต่ว่าจองเต็มหมดแล้วเสียใจด้วยปีหน้าค่อยจองใหม่ กับสวนแม่ส้ม
อืม นี่ลูกนั้นก็ได้
เอาลูกไหนจอย
เดี๋ยวเรียกบอกแม่ส้มมา
จอยเอาลูกไหนจอย
อ๋อ
เอาลูกงื้อไม่มีนะครับ
นี่ลูกแก่ มันโกโก้นี่ไม่กี่วันก็นั่นแต่ว่าเนื้อนี่เนื้อโอเคเลยนะคะ ทุกลูกเลย
อืมการันตีนะครับแม่ค้า
การันตีไหมคะการันตี
แม่ค้าอยากขายการันตีทุกลูก
แม่มาแล้ว
โอเคไม่โอเคก็การันตีทุกลูก
เงาะหมดแล้วเหรอคะ
อ่ะ
งอเหลือนิดเดียว
เอามันไม่หักบ่ มันบ่หักบ่
นี่ได้หมดแล้ว
เออ เอาไหมเอา
เอาลูกไหนตัดสินใจจะได้ตัดให้เลย
นั่นแหละที่เคาะเมื่อกี้
เอาลูก
ฮะ
เอาลูกในเอาลูกใน
แล้วข้างใน
ครับ อืม ดูครับ เจ้าของสวนปีนเองเลย
ปีนทุกวัน จนชินแล้ว
อู้แต่ว่าเหมือนมันจะหักง่ายมันไม่หักง่ายเนาะกิ่งมันอะ
มันก็
เปาะอยู่
เรามันป่ออยู่นะแต่ว่าเราไอ้นี่เอา
ฝึกไว้นะครับ แค่ว่าขึ้นไม่ได้นะ
<laughs>
โอ้
กี่ปีแล้วนี่
นี่นะหกปี
หกปี
อ๋อหกปีเป็น
ไปรับแล้วจอย ไปรับไปรับ
รับไม่ได้นะหนาม
มามา
เดี๋ยวนะคะ
นี่ อ่ะถือไว้
เอามันหนัก
เอาถือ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  ยังกี่กี่วันค่อยกินได้นี่
ไม่เกินห้าวันนี่ค่ะ
ไม่เกินห้าวัน ลูกลูกนี้ประมาณกี่กิโล
สี่กว่ามั้ง
สี่กว่ากิโลไปถือไป ครับใช้แรงงานเด็กครับ ใช้แรงงานเด็กโดยแท้ <laughs> ลูกไหนอีก มาตั้งไกลครับ
แล้ว
ต้องโทรจองบ่
เปิดให้จองเป็นลูกเป็นลูกเลยแล้วก็
การจองจองเป็นลูกบ่
ใช่ค่ะ แม่
จองจองทางไหน
แม่ อะไรนะคะ
จองทางไหน
จองจองทางเฟซทางเพจ
ถือไว้เลยจะถ่ายรูปให้
เพจอ๋อเออลูกนั้นก็ได้
นี่ลูกนี้สวยมากนะ
เอาเออลูกนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่ลูกนั้นแหละ
ทาง เฟซบุ๊ก ทางเฟซ
ใช่ค่ะ
เฟซแม่ส้มบ่
เพจสวนทุเรียนวิชุดาค่ะ เฟซบุ๊กก็ส้มๆ
เฟซบุ๊กส้มส้มสวนทุเรียนวิสุดาไปเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
โทษเด้อค่ะหัวเด้อ
เอาเลย
เอาเลย
เลยมันจะหล่น
โอ้โห
แต่ว่าปีนี้จองเต็มแล้วครับ ปีหน้าค่อยว่าใหม่
น้องทุเรียน
เอ้ยไปรับรับเนาะไปรับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แพ้ทำไมไม่มารับช่วยแม่ส้ม
ระวังมือนะคะน้ำนี่แบบ
นี่ครับ
แขนไม่ค่ะนี่สอยเบิร์ด
นี่คนที่อยากได้ครับ หน้ากับทุเรียนนี่เท่ากัน
สวย
สมใจอยาก
โอ้โห
แอวมาตั้งสามปีที่แล้ว
สวยๆเลยนะเนี่ยภูเนี่ย
เต็มหมดเลย
เมื่อสามปีที่แล้วแม่มา
เออใช่ใช่นี่ลูกที่สวย
โอ้โห
อ้าวครับ ใครอยากได้ก็
มันไม่มีโรงเรียนอีกเหรอ
อะไรนะ Facebook
อยากได้อีกอ่ะ
แฟนเพจอะไรนะส้มส้ม
เพจสวนทุเรียนวิชุดาค่ะ
เพจสวนทุเรียนวิสุดา
พูดให้ถึงเรื่อง
กับไลน์ก็ส้มส้มบ่
ลายก็ส้ม
เออเขาไปเบิ่งเอาครับ ไปจองเอา
ๆลาย
<laughs> อ่ะสำนี้ละพี่น้อง
แต่ว่ามีเหลือลูกเล็กตัดอยู่ท้ายรถ ได้เอาลูกเล็กก็ได้จะเอาไป